น้อมนำสายตามาที่ทุ่งนา เดี๋ยวอีหล้าก็ก่อยเดินน้อย นั่นนี่ใส่ข้าวโพดนะครับ ตั้งลุงไว้เรียบร้อย เอาใส่ วันนี้เอาปุ๋ยสูตร 15 เนาะ
15 เสมอ
15 เสมอ รองพื้น นั่น เดี๋ยวจะบอกให้เอาละนะฮะ
แล้วก็ไปถ่ายคนใส่เม็ดเรา
ขณะนี้เกษตรกรดีเด่นของหมู่บ้าน เอาปุ๋ยสูตร 15 ลงก้นหลุมเนาะ ก้นหลุม ข้าวโพดปี๋นี้ราคาดีครับ ข้าวโพดปี๋นี้ราคาดี หมู่เฮาจาวไฮ่จาวนายิ้มแย้มแจ่มใส น้อมนำสายตาทุกท่าน มากับตังรายก๋านบ่านวยกั๊กนะครับ หลังจากปุ๋ยสูตร 15 ฮองก้นหลุม เม็ดข้าวโพดลงหลุมละเต้าใดเม็ด
อันนี้โบราณ
ฮะ
อันนี้โบราณ
เกษตรกร หนึ่งหลุมใส่กี่เม็ดครับ
2 เม็ด
2 เม็ด โต้ อันนี้ถามก็บ่ตอบ เออ ตั้งลุง ฮะ
กั้ง กั้ง
เออ กั้ง แกถ้ากำลังโฆษณาในใจ๋ ไหนลองตั้งลุง ตั้งลุง ไม่ตั้งลุงนะครับ นี่ปัดโธ่ คนมาเก่ามาแก่สมัยอี่ป้ออี่แม่เนาะ ใจ๊ตั๋วนี้แหละครับ เนี่ยเขาจะตั้งเป๋นหลุมเป๋นหลุมไปนะครับ เพื่อจะเอาเม็ดข้าวโพดลง สำหรับปี๋นี้ข้าวโพดกิโลเต้าใดก่อ
9 บาท
9 บาท ถือว่าเยี่ยมเนาะ ปุ๋ยนี่ก็บ่ต้องหลาย ก๋ำลังดี ใส่นัก คือใส่นักนี่มัน เฮาบ่จะออกเกมตวยแล้วมันเกรงใจ๋สตางค์ตวยเนาะ ปุ๋ยแก่นเต้าใดนี่ สูตร 15 ปี๋นี้
1,400
1,300 กับ 50 นะ ก็ซึ่งก็นักแก่เนาะ นักแก่ ครับ
จาก 500 มันเป๋น 1,300
ท่านผู้ฟังผู้ชมครับ การปลูกนั้นมันไม่ยากนะ ราคาพอรู้ว่าพอมีกำไร แต่ที่จะทำให้ขาดทุนคือนกพิราบ หลังจากปลูกวันนี้ พรุ่งนี้จะเหลือกี่เม็ด นี่แหละคือตัวปัญหาแล้วนะครับ เราไม่รู้จะพูดยังไง ข้าวโพดนี้ไม่มีปัญหา มีกำไรเนาะ ครับ
แต่มีปัญหากับนกพิราบ
ปุ๋ยแพงไม่ว่ากัน นี่ มันมีตรงว่าการตี้นกพิราบ ก็มันกิ๋นไป กิ๋นง่า มันลงกำหมู่กำร้อยกำพันตั๋วเนาะ
เจ้า
เออ นี่ ใส่หลุมละ 2 เม็ด
2 เม็ด
มือเปิ้นจัดแม่นนะฮะ โจนใส่ตี๋นย่ำเลย
ย่ำโบ๊ะ
ยังมาเหยียบแน่นๆ นกก็แก๋เอาบ่ได้ หรือว่ามันคุ้ยได้หมดอะ
เวลาถ้ามันออกงอกมา มันจะเนี่ย
อ๋อ
ต๋อนตี้หน่อมันงอกขึ้นมา
อ๋อ มัน
แล้วมันก็จิกลิกประมาณนี้
กิ๋นเม็ดแต่มันบ่ปอเต้าใดเนาะ
มันก็สับขึ้นมา
เออ มันโทษ
แต่เม็ดมันบ่กิ๋นหรอก
อ๋อ
จะสับต๋อนตี้งอกนะ
อ๋อ วันนี้พรุ่งนี้บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเตื้อ รอมันออก
อ๋อ เป๋นจะนั้น ฮะ
ใส่แล้วเอาน้ำเข้าประมาณ 5 วันนะมันออกมา นกมันจะกิ๋นเลย ออกมาประมาณนี้ นกมันจะมาไล่จิกออก
อ๋อ มันจะกิ๋นต้นอ่อน มันถ้าจะหวานนะตา
มันจะสับออกจากนั้น
เออ อ๋อ กิ๋นเป๋นเม็ดแต่มันบ่กิ๋น
เม็ดแต่มันบ่สับ
อ๋อ มันก็จัดลวกอะตา
เม็ดมันเขาคลุกยาแล้ว
อ๋อ ครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ข้าวโพดตี้ลงไปบ่าเดี่ยวนี้นกก่อแก๋ มันยังบ่กิ๋น มันจัดลวกอะ นกก่อแก๋นะ หรือมันนกพิราบนะครับ มันบ่กิ๋นอะ กิ๋นแล้วมันจะได้ละอันตรายเนาะ เผลอๆ มันต๋ายเลยนะครับ เพราะว่าก็ผสมสารอย่างไว้เรียบร้อย แต่มันจะกิ๋นต๋อนงอก <laughs> อันนี้ก็หว่านปุ๋ยไปเนาะครับเนาะ ถูกพ่องผิดพ่องบ่ว่ากั๋น มันก็ตึงลงดินนั่นน่ะ
ดินนั่นน่ะ เดี๋ยวเข้าได้กิ๋นมันน่ะ
ครับ นำร่องไปคือทำหลุมข้าวโพดนะครับ สมัยมาเก่ามาแก่ 100 ปี๋ 1,000 ปี๋ ก็ทำแบบดั้งเดิม บ่าเดี่ยวก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม ใจ๊ไม้แน่นๆ หนาๆ นักๆ เนาะ สมกำตี้เปิ้นสอนมาว่า เสียมบ่คม ต้องใส่ด้ามหนักด้ามหนาเนาะ นั่น ใจ๊แฮงน้อย นั่น ได้ลึก นั่น ตั้งไปเรื่อยๆ กะว่าประมาณ
30 เซน
30 เซนเนาะ 30 เซน
60 30
ปี๋นี้ราคาดีเนาะ ข้าวโพดเนาะ ถ้าปุ๋ยถูกแหมกำ ข้าวโพดแปงนี่เน็ตนะ มันเสียอย่างเดียวตี้ข้าวโพดแปง ปุ๋ยก็แปงแถม
แรงงานก็แปง
แรงงานก็แปง บ่าเดี่ยวแรงงานเต้าใดนี่
300 ประกาศ
300 เนาะ ตี้อื่น 300 ป๋ายเนาะ เปิ้นประกาศนะครับ ภายใน 7 วันตังหน้านกก็แก่มาแอ่วหาแน่นอนเนาะ นั่น นั่น ตังปู๊นบอกว่าหลังจากตั้งลุงเรียบร้อย ก็มาจ้วยใส่ปุ๋ยจิ้ม นี่ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ ตั้งลุงเนี่ยร้องเพลงไปตวยก่อ ฮะ ฮะ
ร้องอยู่อู้กั๋นนะ
นั่น ลึกพอประมาณเนาะ หลุมนี่
พอประมาณ
ข้าวโพดตั้งแต่ปลูกจ๋นเก็บนี่กี่เดือนนี่
4 เนาะ
4 เดือนนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยว 4 เดือน ขอได้ความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม เกษตรกรหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ เปิดหมวกผ่อกับผ่อหล่อกับละ นี่ บาดโถสุดหล่อ ขอบคุณสุดหล่อ ขอบคุณครับ